ตัดน้ำตาลนิดนึงไม่หวานน้ำตาล
อืม ลุงป้อมกำลังตำแตงอืม
ร้อนนะไม่ใช่ว่าไม่ร้อน เดี๋ยวสักหน่อยก็ถอดแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีเวลาถอดไหม
ค่ะ สู้ๆนะคะ
เพราะมันใส่ยาก <laughs> สู้ๆค่ะ
สู้ๆอืม
สู้ๆสู้ๆ
มะนาวใช้มะนาวสดเลยนะร้านเนี้ยอืม
หนาวสด ทำใหม่ทุกอย่างนะโขลกพริก
ทำใหม่ทุกอย่าง
หลายคนไม่เห็นตำเลยค่ะเมื่อวานนี้ตำจนแดงไปเลย
อืมอืม
<laughs> แดงมากเลยนะ
เออ คนขาวมือแดงมากเลย
แดงแดงเห็นไหมแดง
อืมแดงเลย
เริ่มแดง พ่อประแดกเนี่ย
น้ำปลาร้าค่ะ ตำป่านี่คือ the best ขายดีสุดเลย
ตะเบดตะเบด
อืม ดูตำป่า
แป๊บแป๊บนึงเลย
เจ็ดร้อยหกสิบ ผักกาดดอง ใช่ไหม
<laughs> ลมลม
โอ้คิวเพียบออเดอร์เพียบเลยนะคะ
วันนี้เบาๆ อยู่เบาๆหน่อยเพราะว่าบางคนบินมาจากภูเก็ต
ค่ะ อืม
บางคนบินจากภูเก็ตแล้วก็กลับเลยนะ
โอ้
กินมาเพื่อสิ่งนี้แล้วก็ต่างประเทศบางส่วน
โอ้โห
ช่วงที่เป็นดราม่านะ
ค่ะ
เขาเอ็นดูเราเขาเข้าใจเราเขาอยากมาให้กำลังใจเราจริงๆหลายคนบอกว่าไม่อยากกินส้มตำก็ได้ไม่ซื้อก็ได้
ค่ะ
แค่มาเห็นก็อิ่มอกอิ่มใจ
ค่ะแต่มาขอเห็นตัวจริงหน่อยใช่ไหมคะ
ไม่เห็นหน้าเรา ใช่ใช่ตัวจริง นั่งรับออกอย่างนี้อีกทางไม่รู้ไหน
ใส่ถุง
ใส่ใส่ถุงมือเพราะว่า
แล้วของเราจะใส่ถุงหรือใส่ถาดอะ
ใส่จานไหมเออเดี๋ยวดูเอานะนะครับแต่ยังไม่ทำเนาะของพี่โมเนาะ
ใส่จานนะ ยังยัง
ปลาร้าเดี๋ยว
หลายช่องมาค่ะร้านมีช่องโมมากินนะคะมีช่องจริงหลอยบอช่อง
เดี๋ยวอันนี้พ่อไปจดอันไปจดอันที่ว่า
อืม ช่อง นะคะถุงเบิ่มๆเลยนะคะ โอ้
ไม่ใช่น้ำมันเบนซินนะคะ
อะไร อะไรนี่อ๋อปลาร้า
หลายคน หลายคนบอกว่าจะทำลายหรือเปล่าจะทำลายพี่
อ๋อไม่ใช่เหรอ อ๋อ นี่โอ
เว้ลาเวลายกแบบนี้เขาเข้าใจว่าน้ำมันเบนซินที่เอาไปเผา
อืม อ๋อ
ไม่ใช่นะน้ำปลาร้านี่นะครับ
ไม่ใช่น้ำปลาร้า
เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
เต็มไหไปเลยอืมเนี่ย <laughs> ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์คนต่างชาติเขาโอ้ Amazing มาสั่นมันคืออย่างล่ะถังค่ะแต่ก่อนน่ะเป็นคนอีสานน่ะหอบน้ำค่ะนะครับใส่โอ่งนะครับคนเอาใส่ยังสิแหละ
อืม อ๋อ ใช่ใช่ใช่